ตัณหาคือเชื้อแห่งการเกิด วัจฉะ เราย่อมบัญญัติความบังเกิดขึ้นสำหรับผู้ที่ยังมีอุปทานอยู่ ไม่ใช่สำหรับผู้ที่ไม่มีอุปทาน วัจฉะ เปรียบเหมือนไฟที่มีเชื้อย่อมโพลงขึ้นได้ ที่ไม่มีเชื้อก็โพลงขึ้นไม่ได้ อุปมานี้ฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้น วัจฉะ เราย่อมบัญญัติความบังเกิดขึ้นสำหรับผู้ที่ยังมีอุปทานอยู่ ไม่ใช่สำหรับผู้ที่ไม่มีอุปทาน พระโคดมผู้เจริญ ถ้าสมัยใดเปลวไฟถูกลมพัดหลุดปลิวไปไกล สมัยนั้นพระโคดมย่อมบัญญัติซึ่งอะไรว่าเป็นเชื้อแก่เปลวไฟนั้น ถ้าถือว่ามันยังมีเชื้ออยู่ วัจฉะ สมัยใดเปลวไฟถูกลมพัดหลุดปลิวไปไกล เราย่อมบัญญัติเปลวไฟนั้นว่ามีลมนั่นแหละเป็นเชื้อ วัจฉะ เพราะว่าสมัยนั้นลมย่อมเป็นเชื้อของเปลวไฟนั้น พระโคดมผู้เจริญ ถ้าสมัยใดสัตว์ทอดทิ้งกายนี้และยังไม่บังเกิดขึ้นด้วยกายอื่น สมัยนั้นพระโคดมย่อมบัญญัติซึ่งอะไรว่าเป็นเชื้อแก่สัตว์นั้นถ้าถือว่ามันยังมีเชื้ออยู่ วัจฉะ สมัยใดสัตว์ทอดทิ้งกายนี้และยังไม่บังเกิดขึ้นด้วยกายอื่น เรากล่าวสัตว์นี้ว่ามีตัณหานั่นแหละเป็นเชื้อ เพราะว่าสมัยนั้นตัณหาย่อมเป็นเชื้อของสัตว์นั้น